ดาวในดวงใจวันนี้พบกับดาวในดวงใจที่หลายคนคิดถึงผู้ปฏิวัติวงการภาพยนตร์ไทยเปี๊ยกโปสเตอร์
โทนเข้าเนี่ย
ค่ะ
ของพี่รังสีอ่ะ
ค่ะ
ไอ้อะไรนะ
มนต์รักลูกทุ่งค่ะมนต์รักลูกทุ่ง
มนต์รักลูกทุ่งก็เข้าพร้อมกันแล้วหนังสามสิบห้าเหมือนกัน
นางสามสิบห้าเหมือนกันด้วย
แต่มีมิตรเพชรราด้วย
เป็นมิตรเพชรลาโอ้พี่เปี๊ยกเสียเปรียบมากๆ
ไปชนเลยอะแต่ยังไงของพี่รังสีเขาก็ได้ โรงแรกนะเขาก็ได้หกล้านกว่า
ค่ะ โรงโรงเดียวนะหกล้าน
ฮะ ของผมได้ห้าล้านหก
พร้อมบอกเล่าถึงความสามารถในการเป็นนักปั้นมือทอง
ต้องเป็นคนใหม่
อ่าก็คือต้องใหม่
ไม่เคยไม่เคยเล่นหนังมาก่อน
นี่คือคาแรคนี่คือสุดยอด
เพราะว่า ถ้าเคยเล่นหนังมาแล้วเขามีครูมาแล้ว
ค่ะ
เขาจะไม่ค่อยเชื่อเรา
อื
เขาจะเชื่อมั่นในครูของเขามาก
ม จะทำงานยาก
ใช่ใช่ไหม
ร่วมพูดคุยให้หายคิดถึงกับบุคลากรคนสำคัญท่านนี้ได้ ในรายการดาวในดวงใจทางช่องเพลินทีวีที่หมายเลขสิบ
เพลินทีวี ทุกนาทีมีความสุขที่หมายเลขสิบ